เอาละผม Tamago ครับ คลิป Shadowverse ในวันนี้เนี่ยก็จะมา cover ตัว Banlist ของ Format Crosscraft เนาะที่มันเพิ่งประกาศมาเมื่อเช้านี้ครับอ่าซึ่ง Banlist รอบนี้เนี่ยมันจะมีการ์ดสี่ใบโดน limit ให้ใส่ได้แค่หนึ่งใบใน deck เนาะอ่าใบแรกก็คือ Ear ของ Witch อ่าแล้วก็ใบต่อมาก็คือ Argente ของ Dragon อ่าอันนี้หน้านี้เนี่ยจะเป็นการ์ดของ Nemesis สองใบเนาะอ่าใบแรกคือ Line แล้วก็ Synthetic Eden ที่โดน limit ให้ใส่ได้แค่หนึ่งอืมซึ่งถามว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันไปก่อเรื่องอะไรเอาไว้มันถึงได้โดน limit เนาะก็ขอเริ่มกันที่ไอ้ตัวเอียก่อนเนาะเอียเนี่ยเป็นการ์ดของ Witch ที่บอกว่าเอ่อร่ายสองแล้วมันจะ fanfare ชุบมอนหนึ่งตัวที่เป็นคอร์ส X ได้เนาะ X เนี่ยเท่ากับไอ้จำนวนครั้งที่ตัวเอียเนี่ยได้รับการ spell boost ไปเนาะอ่าอย่างเช่นเอ่อได้ boost ไปสิบสองเนี่ยเอียมันก็จะชุบตัวคอร์สสิบสองได้อะไรประมาณนั้นเนาะแล้วถ้าเกิดว่าเอียมันได้เอ่อ boost ไปสิบครั้งขึ้นไปเนี่ยมันก็จะแบบเอ่อ auto evo ตัวมันเองพร้อมกับไอ้ตัวที่มันชุบมาได้เนาะแล้วก็เอ่อว่าไงดีทำให้เอ่อตัว leader ของเราเนี่ยได้ Divine Shield แปะหัวด้วยอะไรประมาณนั้นซึ่งมันค่อนข้างแรงเนาะเอ่อซึ่งมันค่อนข้างแรงแต่ว่าในคลาสของของตัวเองอะ่ะมันไม่ค่อยแบบ มันไม่ค่อยหวือหวาอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเอ่อมันไม่ได้มีไอ้การ์ดเอาไว้ถมหลุมอะไรประมาณนั้นเนาะเอ่อแต่ว่าพอมาเล่นใน format cross craft เนี่ยที่มันสามารถจะจัดผสมสองคลาสได้เนี่ยมันก็เอามาเล่นกับเนโคไงเอ่อแล้วก็เอาไอ้การ์ดถมหลุมเนี่ยถมไอ้พวกซิมาเอลหรือว่ากิลกาเมชเนี่ยอืมแล้วก็ให้เอียมันชุบมาตอน turn หกเนาะเอ่อปาเอียไปสองตัวแล้วกิลกาเมชเนี่ยอีโวเป็นแปดแปดสองตัวเนี่ยสิบหก damage ตอน turn หกอะมันก็เอาเรื่องอยู่เนาะเออแล้วก็แบบยังมีไอ้ตัวอันนี้อีกใช่ปะไอ้ตัว spell ที่แบบอะไรนะ ping หน้าสอง damage ได้หรือว่าไอ้ตัว Accel ของอันนี้ก็ ping หน้าได้หรือว่าอาจจะมีซีมาเอลดองไว้บนมืออีกเออเอามาตีปิดได้อีกประมาณนั้นมันก็ค่อนข้างแรงเนาะเออค่อนข้างแรงอันนี้ก็ ping หน้าได้ใช่ปะเออก็เลยแบบโดน limit ให้เหลือแค่หนึ่งใบไปอะไรประมาณนั้นจริงๆมีท่าอื่นอีกก็คือเออถ้าเกิดว่าเล่นกับไอ้ตัวอะไรนะกอยอนเนี่ยเออมันก็สามารถจะชุบไวส์ได้เนาะอะไรประมาณนั้นแต่ว่าอันนั้นมันจะ set up ได้ลำบากกว่านิดหน่อยแต่ว่าก็แรงเหมือนกันเนาะเพราะว่าเวลาที่มันได้ summon Wise มาเนี่ยมันก็ทำให้อีกฝั่งเนี่ยไม่สามารถที่จะ activate fanfare ได้เนาะมันก็ไม่ค่อย healthy เท่าไหร่ก็เอ่อโดนอันนี้ไปเนาะเอ่อโดน limit ไปซึ่ง ว่าไงดีอะส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่ามันอาจจะมีผลกับการดีไซน์ของ Witch ในอนาคตได้เนาะว่าแบบเขาต้องพิจารณาว่าแบบ เอ่อจะออกการ์ดถมหลุมอะไรยังไงให้ Witch ดีเพื่อจะเล่นกับไอ้การ์ดใบนี้เนาะเอ่ออาจจะออกให้มันเอฟเฟกต์เบาหน่อยหรือว่าอาจจะพิจารณาเรื่องการออกมอนตัวใหญ่ๆให้ Witch ในอนาคตเนาะอะไรประมาณนั้นเพราะว่าแบบใบนี้มันสามารถจะชุบตัวแรงๆได้ไงแล้วถ้าเกิดว่าให้การ์ดถมหลุมมันไปแล้วแบบให้มอนแรงๆไปอีกเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่เอ่ออันตรายได้อะเนาะเอ่ออันนี้เนี่ยผมพูดถึงไอ้อนาคตของตัว Shadowverse ที่แบบมันเอ่อไปเกี่ยวกับไอ้ตัวเกมใหม่ด้วยนะไอ้ตัวไอ้อะไรนะ World Beyond อะเนาะอืมพูดไปถึงจุดนั้นเลยว่าเออดีไซน์การในอนาคตต่อจากนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้นะเออเขาอาจจะต้องระวังเรื่องนี้เรื่องนี้กับทั้งกับทั้งในเกมปัจจุบันแล้วก็เกมใหม่ด้วยเนาะอืมแล้วก็ใบต่อมาก็คือ อาเจนเต้เนาะอาเจนเต้เนี่ยเอ่ออันนี้มันอยู่ใน deck Discard Dragon ใช่ปะซึ่ง Discard Dragon ของตัว Format Crosscraft ในรอบนี้เนี่ยมันค่อนข้างเก่งเนาะเพราะว่าเอ่อการ์ด ramp เนี่ยมันมีถึงเก้าใบอะ เนาะเอ่อมีอาเจนเต้สามมี Dragon Oracle สามเนี่ยแล้วก็ไอตัว Water Womb Blessing อีกเนาะสามใบอะไรประมาณนั้นแล้วมันยังสามารถที่จะใส่ Synthetic Eden ได้ด้วยก็คือวิธีเล่นเนี่ยเอ่อ ramp ramp discard discard ไปแล้วพอถึงจุดที่ลง Synthetic Eden ได้มันก็ลง Synthetic Eden มาเนาะเอ่อแล้วแบบมันก็ทำให้เอ่อสามารถจะจั่วการ์ดสี่ใบได้เนาะเอ่อจั่วการ์ดสี่ใบแล้วก็ลดคอร์สการ์ดสี่ใบที่มันจั่วมาอะไรประมาณนั้นอ่าซึ่งมันก็ อาร์ เอ็น จี อยู่นะกับไอเอฟเฟกของ Synthetic Eden เนี่ยแต่ว่ามันก็ มันก็แรงอ่ะมันมีสิทธิ์ที่จะจั่วได้ไอตัว ลูมิโอเร่อะไรประมาณนั้นเนาะเออแล้วก็อันนี้สามารถจะพูดรวมไอตัว Synthetic Eden ได้ด้วยใช่ปะเออเพราะว่าเนี่ยมันมันอยู่ใน deck เดียวกันเลย <laughs> อะไรประมาณนั้นเนาะเออก็นั่นแหละ Dragon Oracle สามใบเนี่ยเอ่อการ์ด ramp เยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยมันเลยแบบลงลงไอ้นี่ได้ไวเนาะเอ่อมันมันยิงหน้าได้ด้วยใช่ปะไอตัว Synthetic Eden เนี่ยต่อให้ไม่ได้จั่วการ์ดมันก็ได้ยิงหน้าอีกแล้ว turn ต่อมาเนี่ยคุณก็ลูมิซ้ำไปได้อีกเนี่ยเออมันก็แบบเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวเออลูมิ cost สี่นี่เออไม่ตลกอะ <laughs> เนาะเออลูมิ cost สี่ที่ที่ไอตัวเนี้ยมันจั่วมาได้ก็ไม่ตลกอะไรประมาณนั้นเออคุณอาจจะโดนลูมิสองตัวได้ มันก็นั่นแหละนะนั่นก็ทำให้ไอตัวเอ่ออาร์เจนเต้เนี่ยมันโดน limit ไปเพื่อที่จะทำให้ตัว deck มัน slow ลงเนาะแล้วก็ไอตัวอะไรนะ Synthetic Eden เนี่ยก็ทำให้ไอเอฟเฟกต์ลด cost หรือว่าเอฟเฟกต์ยิงหน้าเนี่ยมันเกิดแค่ครั้งเดียวด้วยอะไรประมาณนั้นเนาะใส่สามมันคือแบบเกิดได้สามครั้งอะเนาะแล้วแบบมันมันการ์ด ramp เต็มพิกัดกันแบบนี้เนี่ยก็ปล่อยไว้ไม่ได้เนาะเออปล่อยไว้ไม่ได้อะไรประมาณนั้นส่วนไอ้ตัวลายเนี่ยนะ ไอ้ใบเนี้ยก็ว่าไงดีอะเอ่ออยู่กับเอลใช่ปะเออลายมันไปอยู่กับเอลเนาะแล้วแบบไอ้มันสามารถที่จะ ไอ้ยกขึ้นยกลงได้อะไอ้ตัวโทเค็นมันนะเนาะไอ้ตัวลายเนี่ยมันแบบลงมาแล้วมันจะเสกโทเค็นที่เอ่อ stat ศูนย์สองสามเนาะข้อศูนย์ stat สองสามแล้วแบบสามารถจะชาร์จเข้าหน้าอีกฝั่งได้ทันทีอะเนาะแล้วแบบไอ้ตัวคลาสเอลที่มันมาผสมด้วยเนี่ยการยกมันเยอะไง เอ่อการยกการยกมันเยอะแล้วแบบมันสามารถจะ snowball ได้ด้วยเออมันสามารถที่จะแบบเอ่อรุกหนักได้ด้วยอะไรประมาณนั้นมันเลยเป็น deck aggro ที่ น่าเกลียดมากอะ <laughs> เนาะก็เอ่อว่าดี aggro ตีหน้าตีหน้าไปถ้าเกิดว่าได้ลายมาก็เอาไอ้ตัวโทเค็นของลายมาตีหน้ายกตีหน้ายกตีหน้ายกบนไปเงี้ยจนอีกฝั่งตายอะเนาะอะไรประมาณนั้นมัน มันขี้โกงผมเคยโดนมันปิดตอน turn สี่ด้วยไอ้ deck นี้ก็นั่นแหละนะเออสมควรโดน limit เนาะอืมแต่ถามว่า limit แล้วมันยังเล่นได้ไหมก็ยังเล่นได้ครับอืมเพราะว่า ไอตัวไอตัว deck มันเนี่ยมันก็มีเฟย่าที่ยัง search ได้อยู่เนาะเออแล้วก็การที่เอาไว้ search พวก academic อะไรประมาณนั้นนะก็สามารถจะ search ไลน์ได้ก็คิดว่ายังเล่นได้แต่ว่าคุณต้องรักษาไอ้ตัวอันนี้ดีๆอะรักษาไอ้ตัว puppet ไล่ศูนย์ตัวนั้นดีๆเนาะเพราะว่ามันเป็นแหล่ง damage ของเราอะไรประมาณนั้นหรือที่แย่ที่สุดเนี่ยอาจจะทำให้คนเปลี่ยน deck เลยก็ได้มังคิดว่าเออเพราะว่าว่าไงดีอะ พอเสก puppet เอ่อไม่ได้รัวๆแล้วหรือว่าไม่มีตัวสำรองแล้วเนี่ยมันก็ มันก็ว่าไงดีอะมันก็อาจจะเล่นยากขึ้นเยอะประมาณนั้นเนาะเออก็นั่นแหละสำหรับ banlist ในรอบนี้มันก็ประมาณนี้ครับอืมก็คลิปนี้ลาไปก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ